ขอขอบคุณร้าน อเลอเต้ เทเบิลท็อปเกม ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ด้วยนะครับ นะเอามาอีกที ต้ามันออกคอนตลอดเลยวะ
ผ่าน
ชอบทำมือ
การันตีการันตี
จั่ว
การันตีกันตายอ่ะ
ผ่าน
วิ่งเลย
ปล่อยเลยกาบได
อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะ
โอ้โน โอ้ชิต
ไม่หรอกที่ใหม่เล่นยากอะเพราะว่าใบแรกที่เองมาถึงอะก็คือเองโดนเคาน์เตอร์ไง
โอ้โนโอชิต ทำได้แค่นี้
ถ้าเองไม่โดนเคาน์เตอร์ก็ไม่น่ามีปัญหา
หายปากดีเลยทีเดียวไอ้เหี้ยเปลี่ยน deck เองเปลี่ยน deck แค่นี้แท้ๆ
เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวเล่น
ขี้เผา
ห้าตี
ห้าตีกลางเอาไปเลย
เป็นอะไรแปลกเลยมืออยู่เนี่ย
ไอ้นี่บังคับปะ
ไม่เห็นเลย
ฮะ
ไม่บังคับเนาะ
ตอนเสพอะบังคับมันติดชื่อ
อืม
ว้า
ไม่แม่แต่ว่าบังคับบายอะ
อ้าว
อืมอืมเฮ้ยเลือกได้นี่
เลือกได้
ผ่านทอดผ่านทอดผ่านทอด
จิ
ก็บอกแล้วนารุ
นารุคามิ
นารุแชมป์
นารุแชมป์
อ้ากาละกัน
ไอ้ฝ่ายสี่อ่ะ
ไม่ให้จั่ว
แล้วก็
ยำมายำมา
ถ้าจั่วเอาไหม
ยัด
อ่อน
นามิยัด
โอ้โน มืออย่างนี้ไม่ไหวนะ
มาใช้แขนอย่างเดียว ในนาผิด
ลอง เอ็กเซล แล้วจั่วอ้ายเหี้ยขึ้นช้าไปนะ
เออมา
คัตเตอร์บัตหนึ่ง
เพราะว่านี่ดูเขาเล่นหนี
จำ เอ็กเซล จั่ว ของมือ
นี่ไม่เปิดของ
เดี๋ยวนี้เขาแจกเหรียญทองแล้วเหรอ
ซื้อไปเกียร์มีบ้ารวยขนาดเลย
ไม่เหรียญแล้ว
อ่ะลุกลงมา
อ่ะแบงค์อยากได้เหรียญเงินเหรอ
มันมาอีกแล้ว
นี่ส่งลิงก์มาให้ดู
อุ้ยโอ้ยล่วง
นี่คนอันนี้ปกติ
ส่งส่งไอ้นี่มาก็ได้ลิงก์ลิงก์
ปกติ
เทคบุ๊ก
ลิงก์อันนี้
อ่าฮ่าฮ่า
ยัดได้สอง
จะเอาไปซื้อขาย
นึกออกแล้ว
นำสองไปยัด
พลัง เอ้ย ได้อยู่
อืม
ลงอย่างนี้ อ่า ไม่พอ
สันจิ
มีอะไร
ตีนี่
เราก็จะบ่นงำๆอะไรกับตัวเองไปเรื่อย
ตีเด็ก เอาตีไม่ได้เออว่ะลืมเอาตีอยู่ตีไพโดแล้วกัน
ไม่กดเทค มันเปลืองบาท
ไพโด
สองขี
ไม่มีอะไร
เฮ้ยชอบออร์คอน
ห้ามพีจี
อาจ้า
ที่มันใช้น้องต่ายเอาเกียร์สามเข้าโซ่ใช่ไหม
ที่บูที่บู
แล้วก็ เล่นกวาง
ห้ามพีจี
เล่นกวางกวางเธอเนี่ย
ยี่สิบเจ็ด สามสิบห้า
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
แต่ลิ้นนี้ไม่ได้ใส่
สามขีสิ สามขีสิเฮียได้เฮีย
มันก็จะช้าไปหน่อย
จ่ายสี่
พลังข้างเลย
ลง
พลังแวนอะ
เก็บหนึ่ง
ก็ไม่เป็นไรตีเข้าอีกดี
นั่น นางอุตา
เก้า สิบสี่ ยี่สิบสี่
ตะเด็กสิ
ทำไมอุตาตัวนี้ถึงไม่ร้องเพลง
ใช่อุตส่าห์ตีน้องอยู่
อืม ถูกละ
ร้องไงวะ
ไม่ชื่อตามไม่ชื่อตามกัน
ก็ใช้ Thunder Blade ตอนไหน
ฮะ
เจอเจอแบบไหน
มีเรียนเลย มีเรียนหลบหลังอะ
มีแต่เดียวข้างหลังเหรอ
อืม
มีเรียนหลบอยู่ข้างหลังก็กระชากขึ้นมา
ที่โอนปาเทิร์นเคาน์เตอร์บัสหนึ่ง
ตายซะ
ไม่เจ๋งไม่เอา
บาย
แต่ยังไงคน
คอร์สก่อนคอร์ส
แต่ยังไงคนก็กดด้วยกอนเล็ตอยู่ดีปะ
อืมผ่าน
ใช่
กดดันด้วยกอนเล็ต
คลิปคลิป
อย่า อย่ามาเอาสจิของฉันไป
เดี๋ยวยิงมันก็ได้ไม่เป็นไร
โอ้ยเอ้ยไม่เห็นลิ้นรอยอนเลยจ้ะ
ใจคุ้มก่อน
ทันเดอร์เบรกมันตัวฮา
เนี่ยสี่พัน
ใส่ตัวห้าไอ้นั่นด้วยของมือ
เรียยกอ่ะ
ติดไว้ไปเลย
คุณซิปชี่
เฮ้ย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 
อุ้ยเหี้ยลวก
ไม่ใส่เอาไม้วะชิวมันนี่
ขอมือหน่อย
เดี๋ยวนะ
ไม่ให้ไม่ให้
ใส่เกลาตินเหรอใส่เอาไม้ก็ดีกว่า
ปล่อยแวนไป เฮ้ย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  จัว พลัง
ไอ้เฮียนารุเต็มไปหมดเลย
เอาละ
บอกเลย คนที่คนที่พอจะสู้แม่
โอ้ไม่มีที่ยืน
จ่ายสาม
งก็ทางนี้นั่น
อ่ะ
เออเนี่ยมีคาเงรอยอน
ชี้
ขอเป็น Excel
นารุ
พันจิเอ้ยไม่เอาซีบุ๊
สองพอดีใบมีไม่พอ
มีให้
จัวหนึ่ง
ซีบุ๊บวก
มีโกหลุด
แปะแทนเอา
สามพัน
มาอยู่
ไอ้บวกหนึ่งพัน
ไปแปะแทน
เกมชิบหายแล้วเกมก็เสือกเป็น
แล้วก็
Excel อีกไอ้สัส
จ่ายหนึ่ง การันตี
counter blast หนึ่งครับ เปลี่ยนไดเป็นดู top สอง
กูมองการตลาด
เอาเลย
อันหนึ่งลง trigger หนึ่งลง rear แล้วก็ตอนนี้มีเซเกรดสามสองใบใน soul แล้วด้วย
แล้วก็เทคของ
โอเคได้สองรอบ
นามิ
เออ สุดยอดไปเลย
โอ้ไม่นะ
Hell yeah
เฮียแอนบอยเดอะเกิล
ซี่
คนคน
แก๊งเฮีย
ลงก็เลย
ก็เท่ากันเลยอะนารุสามสองคาเงยี่สิบเก้า
ตัวเราอยู่ไหน
ห้าพัน
จะลง
สงสาร
ห้าพัน
ได้สองตัวเพราะเว้น
สงสาร ประชากร
ออ
ไว้แค่
ไดโนเสาร์
ราคอน
นี้
เอ้ยเออห้าพันห้าพัน
ยี่สิบหก
สงสงสารประชากรไดโนเสาร์
เรากูซดไปไหน
แปะ
มันยังไม่ถึงเวลาของมันนี่หว่า
ลูฟี่หก ก็
เฮ้ย
เดี๋ยวแองเกอร์เบดมามึงได้เห็นแน่
วางเอ็กก็เป็นว่ามึงก็เห็นแล้ว
อ่ะ ตี
คาจิเต็ม
ผ่านไปสองอาทิตย์เอาเลยเป็นเรียบร้อยโดนเลย
ลูฟี่ห้าพัน
เข้าคุก
เข้าคุก
ป้าบเขาให้ไอ้
อืม
เข้าคุกพร้อมชิรายุกิโอ้ยมา
ฟักอยู่
โอ้ย รักแล้วเหรอไอ้เนี่ย
ใบนี้ลง rear ใบนี้ลง trigger front trigger ครับ
ไอ้ เนี่ย
เป็นความสารที่เก่งนะ
หมื่นหมื่นหมื่น
ได้เป็นข้อสอบที่เก่ง
ป้าบเขาให้
รักนักหรอ รักมันมากใช่ไหม อ
นีโอก็เก่ง
ืม
ใบนี้
ปะแต่เพราะมันใส่ฟอร์ส
ตีเลย
ใบนี้ลง rear สิบสองแปดเป็นยี่สิบ
สองเข้าไป
ตีใครโด
ไอนีโอ เล่นฟอร์สสอง
อ่าหกพัน
เออ
เทคเบอร์แมน
ไม่ความแรงมันลดลงไงแต่
เอ๊ะเดี๋ยวนะเบอร์แมนมันต้องลงจากมือนี่หว่า
อยากคนมากเลยเอาลูฟี่ตีแม่งเลย
กดเทคไม่ได้
หกพันเหรอ
ใช่
สิบสองถ้าลงตรงนี้จะสิบสองถ้าลงตรงนี้จะสิบ
ต้องการ สบาย
สองพัน
เจ็ดลงนี้ดีกว่า
เห็นละรู้แล้วอุตะ
ไม่ได้ front เพราะโผล่มาช้าไป
มันชื่อตายจริงเหรอวะมันชื่ออุตะ
โอเคเท่านี้แหละ ตะกี้ พี จี โอเคได้เสร็จหมดแล้ว
มันร้องเพลงใช่ไหมคนนี้
อ่ะ พี จี มึงก็ออกจากสนามไปได้แล้ว
ตัวนี้มันอุตะตัวนี้ร้องเพลงไม่ได้
อ๋อ
ไม่หรอกอุตะในเลสฟิมันมันไม่มันไม่บทบทจ้อยกันเนื้อเรื่องหลักอยู่แล้วไง
สิบ ยี่สิบ สิบเก้ายี่สิบเก้า สิบสองสิบเจ็ด
แต่จริงๆแม่งไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูกแข็ง
ก็บอกแล้วมันเก็บมาจากถังขยะ
สิบเจ็ด
แล้วแล้วแม่งก็เปิดการไปเฉลยว่าแชงอ่ะแม่งก็ถูกเก็บมาแบบเดียวกันเลยเฮีย
คิดหนึ่งไหมพลังแวนเกิด
ฟัก
แม่ง spoil
ยี่สิบสาม
ใครไม่ไปดูกูจะ spoil หมด
สิบเก้ายี่สิบเก้าเลนยี่สิบเก้าตีไปก่อน
มึงอย่า spoil มึง
ก็ใช่ไงใครไม่ไปดูกูจะ
ยี่สิบข้างนี้
spoil ให้หมดเลย
spoil เข้ากล้องไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ไหมพี่
ใครหลบ spoil กัน
ฮะ
spoil เข้ากล้องไปแล้วเรียบร้อย
ห้าพันมันจริง
เนี่ยคนดูรีบ
อะไรวะต้องเตือนคลิปนี้มีการ spoil เกิดขึ้นแต่
วันพีช วันพีชแดง
มันจะตีมันกูแล้ว
อุ้ยตาย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเอาเป็ดไป
กดเทคก่อน เป็นผลทิก
อุ้ยตาย
นั่นแน่นั่นแน่
จะตายไหม
เออเอาไปเถอะ
Holy shit
จะตายไหม
เอ้ย เอาไปเลย ไม่ใช่ได้
แวนตีครับโซบัสหนึ่งฮะ
ได้แต่ลงมาเก่งเดียว
บังคับเสร็จฮะ
ห้าพัน
ได้สองตัว
ไปชัปเปอร์
ปล่อย
โคตรเลย
ไม่มี
สิบสี่ยี่สิบสองสี่สิบสอง
แต่ตัวจริงขึ้นมา
สี่สิบสอง
เก็บเจ็ด
ไอ้นี่ยี่สิบสองละ อ่ะปล่อยดีกว่า
ปาน
สิบเหรอ
เจ็บเจ็บมันไม่ใช่ตอนไหนก็ได้นะมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนกับแวนที่มันจะต้องมา
กดดีบัฟใส่
เป็น
อ่ะ
นั่งเล่น main phase
เฟส
เช็คเจอเข้านะเขาเขาลง
อะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยคือเหมือนอารมณ์เฟสแม่งมั่วได้เลยอะ
อ๋อ
ตียี่สิบ
แม่งได้แม่งได้
สอง
อารมณ์ยูกิ
ตลอดอะ
หมื่น
ที่มันมีสองเฟสอะไรนี่มันคือมีเป็นสิบเฟส
ดูมือกัน เริ่มปากดีไม่ออกแล้วแป๊บหนึ่ง
อุ้ยมันยิ่งเฮียนี่มันยิ่งกว่ายูกิ
เฮ้ยเราทำตัวเป็นออราเคิลแล้วไม่ใช่เหรอร่างเนี้ย
คือยูกิเนี่ยมันยังมีแยก phase นะ
ใช่
ใช่
แต่ว่าอีเนี่ยไม่มีแยก
กูลืม
phase
โอเคกูเข้าใจแล้วไอ้ที่ใหม่อธิบายอธิบายไม่รู้เรื่อง
อ่ะกลับ
ไม่น่าเลยถึงเอาทิกเกอร์มาตี
ก็คือมันมี
ก็คือ
อ๋อมันมาจากกองใช่ไหมเนี่ย
สมมุติว่าเราตีมันก็สามารถกลับมาเป็น main phase ที่จะลงของได้แล้วก็เราสามารถจะมาใช้การเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ยเออ feel นั้นอะ
มันมาจากกองตอนนั้นกูเปิดผ่าน trigger สองใบ ก็ turn จั่ว
คือแบบว่าไม่
คือใช้ได้ไหนก็ได้บ้าง
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าไม่เข็ด
มันเป็นมันเป็น
กดไปอีกดอกหนึ่ง
phase ที่งง
การเวทใช้ได้ไหนก็ได้จำไว้
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห กลัว
เอาแล้ว
ฟอนต์เนี่ยนะ
เอาแล้ว
กลัวฟอนต์
นี่มัน
ได้ front ปุ๊บกูโยนหลังก่อนเลยไม่คิดเยอะ
ก่อนอื่นเลยใบนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกันนะให้บนมือพวกนี้กูจะเก็บไว้ก็ใช้ที
ก็แบบอุแตดเด็กไม่เก่งไหม
นี่แล้วสองลูกพอดีตีแวน
ไม่
ตีได้เลย
เฮ้ยเอาเลย
อุตาได้เก่งไหม
สาม
เดินดูดิไม่เนอะ
นี่กูตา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 ลีดเดอร์มายังอะพี่
เรียกเป็นอาร์ พี จี ไปก่อน
อ่าโอเค
กูตาลีดเดอร์
ฮึบ
มันจะมาแล้วเหรอ
วู
กดดีบัฟใส่ตัวเอง
มันต้องได้ก่อนปะ
ได้ก่อน
เปิดก่อนเปิดก่อน
มันต้องเปิดก่อน
ลงลง
มันเปิด
เปิดเปิด
ก่อนแล้วค่อยได้
เปิดแล้วก็
เปิดเอาใบหนึ่งลงทิกอีกใบหนึ่งลงเรีย
เป็นหนึ่งโรงเรียน
อ่ะกูเอาไอ้นี่ขึ้นมือ ไอ้นี่ลงข้าง่
เอ อเออ
เออแล้วก็ได้
ได้ได้เป็นใบได้
นะ
ปึ๊บ
เทค
อ่ะ
นามิก่อน
เอาไอ้นี่ลงเรียเอานี่ฟอนต์ฟอนต์โยนหลังครับ หกตัวละหมื่น
เทคนามิยัด
แล้วจะเป็นเหลือ
แต่เลนนี้มันจะต้องตีเท่าไหร่สองหมื่นหรือสามหมื่น
ยัดให้
ก็ก็ตอนนั้นยังนับอยู่
สามหมื่น
แล้วก็
ก็ยังนับอยู่
สามหมื่น
ฟี่
อ่า
อ่ะแวนตีสามหมื่นเออกูลืมไป
พีจี
เอ็ม พี จี นี่หว่ะ
ไม่เข้าใจ
อ่ะสิบสี่
เอาละ
แล้วก็
สิบเก้าครับ
จินเบ
อ่ะสิบสี่
ขออนุญาตครับ
จินเบตี
ขอดูท็อปหน่อย
อ๋อเอาเลยเอาเลยเอาเลย
กินด้งหนึ่ง
เอาไปบายแล้วกัน
ชี้ตัวเองเอ้ยชี้ตัวเองได้ปะวะ
ใบไงใบไง
ใบความใบความใบ
คิดว่าอื่นไหมอ่ะ
ใบไง
เอา
ใบ
ใบไง
ใบงานเหรอ
ไงใบใบใบโชว์เลย
ตอนนี้มันไง
เดอร์ออกไปอื่น
จำผิดจำผิด อ่ะสิบสี่อีกที
คน
เอาเลย
ขอดูอีกใบแล้วกัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยตามสบาย
เอานาวียัดยัด นามีมียัดให้
ไปก่อน
จินเบแล้วกัน จินเบตี
สิบสี่อีกที
ชี้
อันนี้จริงออกไปหมดก็ได้ปะเพราะยังไงว่าบวกให้เรา
เออ
อืม
มันจะได้ไม่ตกที่แวน
อืม
เฮ้ยเฮียโทษ
กูเห็นแล้วเห็นแล้วเอาไว้ล่างดิ
ไว้ไหน
ก็
กูเห็นซะขนาดนั้น
มือนะ
อืม
เจ็ดพัน
สิบสองสิบแปด
เจ็ดพันตีเด็ก
สามสิบ
ปีนี้
ยัดแม่แรงสัตว์
สามสิบอีกเลน
ก็ เดี๋ยวนะ ยัด
ผ่าน
ลูฟี่โหดอุตะ
หมดแล้วนะ
หมดเลย
หมดกลัวหมดแล้วเนาะ
เจ็ดพัน
หมด
จบ
ผ่านนะ
เร็วเร็วอีกสามแดมอีกสามแดมสู้ๆ
สำหรับคนอ่านช้าอย่างกูเนี่ยนะเหนื่อยชิบหาย
ไม่บอกให้อ่าน
มันมีของดีนี่หว่าตัวบูธ
ผมว่าซิจะดูมีห้องดีให้ดู
แวนฮะ สาม
อ่ะปล่อย อุ้ยไม่เจอด้วย
ไอ้หนูจะมา สกิลฮะ
จะพาไปดูของดี
ทำให้คอทิกครับ
ไม่แพ้วิดพื้นห้าทีนะ
ยัดเลื่อนหนึ่งตัวบวกหมื่นฮะ
อ่ะ
กูบอกนะ
อ่าตี
มันดูลูกเกดแล้วเร็วที่สุดจะแพ้นะ
โซหนึ่ง ดึงเสร็จถึงตัวฮะ
เริ่มใหม่เวล่ะเริ่มใหม่แล้วบอกเลยคน
เอาอีกแล้ว
พลังเท่าไหร่ครับ
คนคนแพ้วิดพื้นห้าทีนะเว้ย
อ่าสิบสี่แปดยี่สิบสองยี่สิบสองบวกสามหมื่นห้าสิบสองแวนการ์ด
ไอ้ขอเทมเบอร์อีกเด็กหนึ่งจะไปจัด ขอเทมเบอร์อีกเด็กจะไปจัด
ปากดีไม่ออกเลยตัวนี้
starter deck น่ะ
สองหมื่นได้หนึ่งตอนนี้
มันเป็นตาเด็กใส่กันนี่
อ๋อโกรกับ
สองหมื่นหนึ่งได
เฮ้ย ตีสติเอาไปเลย
อันนี้คือสองหนึ่งไดอาร์มิ
ดีด้วย
เฮ้ยทำไมต้องตีลูกพี่จินเบย์ด้วย
สองหมื่น
มันควรตาย
นับใหม่ดิ ตอนนี้สามสิบ
อันนี้
เอาไป
สอง
สามสอง
ห้าสิบสอง
อันนี้ชน
หกสิบสองหกสิบเจ็ด
ดับเบิลไปเลย
สองลูก
สองลูก สองลูกนะ
สองลูกนะ
ตายก็ได้ไอ้เหี้ย
มึงอะสองลูกนะ
ออแวน
ไอชิบหายแล้ว
แต่ว่าฉันน่ะยังมีโซโล
เข้า
กันไงล่ะ
ก็เฮียแล้ว
มีวีจี
การแทนนะ
ก็รู้
อ้าวความปากดีหายไปไหนแล้วล่ะตา
ไปแล้ว
มาอีกแล้วเหรอ
จั่ว
สติอะไรอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ซันจิแต่มันเก่งกว่าซันจิอีกเหี้ยเนี่ย
โอเค
อืมไม่เข็ด
มันก็คือ
เอาอีกที
เออ
คือ
ลูฟี่
จ่ายห้า
สิบสาม
ลงลูฟี่
อัญเชิญตัวเองไอ้เหี้ย
สิบสาม
เฮียสิบสี่
อันเจอตัวเองด้วย
ฮะ ไอ้เชี่ยกูลืมมันยืนสิบสี่นี่ว่ะ
อาการมันคืออะไรมันหาเรานี้
โทษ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 
ตอนนั้นมีเก้าอี้ปะ
โอ้ชิต
ปะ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 ถ้าถ้าไม่มีพี่ยกฝั่งนี้ไป
อ่ะแค่นี้ก็ได้วะ สิบหกยี่สิบอ่ะแวนตียี่สิบ
งั้นเดี๋ยวพี่ประกอบไป
เอาเลยเอาเลยเข้ามา
ยอมแพ้แล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่ลุกนั่งนั่ง
ดัมซี่ไงเปลี่ยนผล
อ๋อแดมซี่
ถ้ากระเป๋าหายกระเป๋ากูหายเหมือนกัน
อยู่
ขอเฮียกันเลย
หนึ่งใบต้องได้
แล้วก็
อ่าต้องว่า
โซโลเทคบวกพลังตัวเอง
เหมือนไปไกลๆว่า กูต้องมึงนั่นแหละ
แล้วก็ เอาน่องยัด ตีก่อน
อ่ะตีสิบหก ยี่สิบ
ไม่มีหรอก
โอ้หมดแล้วเหรอ
อ๋อ
ครับ
สิบเจ็ด
มีมีมี
แป๊บนึงนะหน
ถ้ามึงไป
ึ่ง
แถวชายหาดอะ
สอง
เฮ้ย อย่า slow play ดิโดนก็โดนแหม
เฮ้ยขอเช็คก่อน
ถ้ามันถ้ามันอยู่บน top มันยังไงก็ออก
เจ็ดพัน
ถ้ามันอยู่บน top มึงเช็คยังไงก็ออก
ออกมาดิ
โอคิโซดา
ไม่ติดสายเบอร์วะไม่ติดวะ
นะ
ติด
ติด
เอาเหล้าขาวแล้วกัน
ติด
เฮ้ย แล้วใส่นี่ครบสี่ไม่ดีกว่าเหรอ
เอาไม่ใช่ใบใส่หกใบ ใส่เบอร์ที่เกียร์สามใส่
มา